ใจเปล่า
เดินเลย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 
ใจเปล่า
โอ้ยนึกว่าจะแน่ ตามแม่งเลย
นี่นะครับปอยตึงนะครับมาตีรถนะครับปอยตึงนะครับดูนะครับนี่ครับ ดูครับดูครับเห็นไหมครับ นี่นะครับปอยตึงนะครับดูดิดูดิ ดูดิเห็นไหมมาตีรถนะครับดูดิ
ไป ขอพื้นที่คืนหน่อยครับ เดี๋ยวจะมีรถ191มากั้นนะเดี๋ยวพี่ถอยออกไป พี่ถอยให้ผมหน่อยครับ แค่ความร่วมมือของ
ก็ผมขยับ ผมขยับพี่ผมมาไกล
คุณจะได้จากพวกคนที่ทำร้ายเราแต่คุณไม่ให้ความร่วมมือตำรวจนะ
ไอ้ตรงไหนอะพี่ตรงไหนอะนี่ผมก็แอบ
กล้องเครื่องเรามีอยู่แล้วคุณไม่ต้องห่วงหรอก
ก่อนเนี่ย
ไปคุณไปตายเบียร์มาดิ
เจ้านายผมถาม
เขายิงกันฝั่งโน้น
รู้ครับรู้แล้วรู้หมดนะข้อมูลอ่ะ
ต้องไปดูฝั่งโน้นต้องไปดูฝั่งโน้นฝั่งนี้ไม่มี
รู้
ใครขอยืนกันมาตรงนู้นพี่ยืนกันมาเป็นกลุ่มพี่ไม่ดันหน้าเข้ามาช่วยพวกผมพวกผมโดนยิงตรงนี้พี่ไม่ช่วยเลยอ่ะ
หัวหน้าเข้ามาอะไรครับ
ขอพื้นที่
ผมหัวหน้าเป็นตำรวจเข้าได้มั้ง
ตำรวจจะทำงาน
ผมมา
ก็เข้าใจไงครับก็เดี๋ยวตำรวจดำเนินทีหลังไง
อะไรดำเนินอะไร
ตำรวจเข้าไม่ได้นะฝั่งนู้นเขาอยู่
แล้วตำรวจขอตำรวจทำงานหน่อย
ไม่ไปอ่ะ
เจ้านาย
นี่คือที่เกิดเหตุแล้วตำรวจต้องรักษาที่เกิดเหตุก่อน
ผมเข้าใจเจ้านายแต่ผมไม่รู้ว่าเจ้านายอยู่ฝั่งไหนนะ
ตำรวจเป็นกลางหมดครับ
ก็โอเคถ้าเจ้านายบอกเขา
แต่ตำรวจขอที่ทำงานได้ไหม
ที่เกิดเหตุอยู่ข้างในที่ดันเข้ามา
ความร่วมมือเจ้านายตอนนี้พวกผมโดนยิงเจ้านายทำอะไรกันบ้าง ยืนดูผมขอสามคำนี้เจ้านายเจ็บเลย
ยืนทำอะไรอยู่ อาสาเหมือนกัน
พวกผมเนี่ย
พวกผมอบรมนิติเวชมา
อบรมมากกว่าเจ้านายอีก
ผมไม่ได้เข้าไปยุ่งในที่เกิดเหตุเลยผมอยู่ด้านนอกหมดเลย
เจ้านายก็รู้คือที่เกิดเหตุอยู่ข้างในที่เกิดเหตุเจ้านายฟังนะที่เกิดเหตุอยู่ข้างในผมอยู่ข้างนอกนะการที่เจ้านายมาเจรจากับพวกผมเนี่ย
ไม่เกิดประโยชน์
ไม่เกิดประโยชน์เจ้านายมีแต่มายั่วยุให้พวกผมโมโหแล้วเจ้านายมากระแทกกระทันเนี่ยพวกผมโมโห
ตำรวจขอพื้นที่ในการทำงาน
แล้วผมไม่ให้ตรงไหน
เจ้านายบอกขอพื้นที่ตอนรถผมขอให้เจ้านายช่วยผมอ่ะช่วยพวกผมตอนโดนยิงอ่ะเจ้านายไม่ช่วยเลย
เจ้านายผมมาไกลผม
ผมขอจอดอยู่ตรงนี้นะพวกผมขอจอดตรงนี้เงียบ
ถ้าเกิดว่า น้าบอกว่า
รถไฟอยู่ไม่เป็นไรเพราะว่าให้ความสะดวกแต่ว่ารถสองคันออกไป
ทำไมต้องออกครับ
ไม่ได้เลยพี่
หัวหน้าเขายิงกันตรงนู้นหัวหน้าไม่ไปจับอ่ะบ้านคนยิงก็รู้อะไรก็รู้เขาสุมกันอยู่ไหน
เขายิงจากในโลตัสนะครับเขาไม่ได้ยิงบนถนน
ไปด้วยกันไหม
ไปเปล่าผมพาไปเอาเปล่าผมพาไปไปเปล่า
มันไม่จบนะ
เอาแล้วแล้วเราเรื่องนี้ไปยิงข้างฝั่งนู้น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 
ใช่ครับ อยู่ที่พื้นด้วยเนี่ย